ถ่ายรูปตรุษจีน theme ชาวนากับงูเห่า ต้อนรับปีงู แต่ข้อจำกัดของเรานะครับ ก็คือว่าเราไม่ได้ไป book สตูดิโอเราถ่ายกันเองในออฟฟิศของเราเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราอยากได้ภาพสวยๆนะครับ เราก็เลยต้องจ้างช่างภาพเทพๆมาครับ น้องนัทนะครับ ซึ่งเป็นช่างภาพมืออาชีพถ่ายปกมามากมายเลยครับ นอกจากช่างภาพนะครับ เราก็ยังมีช่างแต่งหน้า คนแรกนะครับพี่ท็อปก็มาแต่งหน้าให้ผมสไตล์ดุดันเคร่งขรึมไม่เกรงใจใคร
อย่าตื่นเต้นนะจ๊ะหลับตานะ คนดีมาใกล้ๆนะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ต้องทานะครับก็คือครีมกันแดด หลายคนอาจจะไม่คิดถึงจุดนี้นะครับ แต่ไฟสตูดิโอที่เราใช้กันวันนี้มันค่อนข้างจะแรง ที่ช่างภาพมืออาชีพเขาใช้กันนะครับ ดังนั้นใส่ครีมกันแดดไว้ก่อนก็จะช่วยปกป้องผิวของเราครับ ซึ่งครีมกันแดดที่เราใช้กันในวันนี้นะครับก็คือ เอส เอ็น ยี่สิบสี่ ครับ ต่อไปนะครับก็ถึงคิวของการ paint งู ซึ่งการทำลายแบบนี้นะครับก็เรียกว่าการ body paint ครับ ซึ่งช่างของเราวันนี้นะครับพี่นนท์ก็ได้ทำการวางลวดลาย แล้วก็ใช้ stencil ในการทำเกล็ดของงู หลังจากนั้นก็เก็บรายละเอียด เราไปดูกันว่าพอถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไง ใน สาม สอง หนึ่ง และนี่ก็คือผลงานของเรานะครับ ขอขอบคุณ เอส เอ็น ยี่สิบสี่